สวัสดีพี่อีกรอบครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำหลักความปลอดภัย เกี่ยวกับการใช้แก๊สที่เราใช้อยู่ในครัวเรือนของพวกเราใช่ไหมฮะแก๊สที่เห็นเนี่ยเป็นแก๊ส กี่กิโลครับ15 กิโลถึงมือเราเป็นไงครับสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบคือระบบอะไรครับ คือระบบอะไร วาล์วเปิดปิดใช่ไหมครับ
31.7
ถ้าวาล์วรั่ว แก๊สรั่ววาล์วเสื่อมสภาพ ก็จะเกิดอันตรายได้ใช่ไหมครับก็จะเกิดอันตรายได้นะอยู่ที่บ้านเรา จะมีตัว regulator ลดแรงดันแก๊สแบบนี้ใช่ไหมนะครับเพื่อที่จะ ปล่อยแก๊สผ่านไปยังหัวเตาใช่ไหมครับสิ่งสำคัญพวกเราดูนะฮะ ลูกยางโอลิง ตัวละ10 บาท เสื่อมสภาพ เราสั่งแก๊สมา ก่อนจะใช้งาน ลืมตรวจสอบตัวนี้โอลิงลูกยาง10 บาท ผมจำลองว่าโอลิงลูกยางชำรุด แก๊สสามารถรั่วออกมาได้ใช่ไหม รั่วออกมาแล้วจุดติดไฟเราจะทำยังไงดูครับ มันเกิดขึ้นได้สิ่งเหล่านี้ฉะนั้นเราต้องพึงระวังแล้วก็ไปตรวจสอบอยู่ที่บ้านนะครับ ถอดออกมาแล้วมากดมาบีบดูนะครับถ้ามันเปื่อยมันยุ่ยมันขาดแสดงว่ามันเสื่อมสภาพชำรุดผมจำลองว่าแก๊สจะรั่วออกมาใช่ไหมครับเอาพวกเราดูแล้วกันนะครับ รั่วนะครับรั่วทั้งสองฝั่งเลยแก๊สไหลมาถึงหัวเตาด้วย รั่วที่บริเวณวาล์วเปิดปิดด้วย เราใช้ไปเราไม่รู้ว่าแก๊สรั่ว ที่บริเวณวาล์วเปิดปิด แต่เผอิญว่ามีประกายไฟจุดติด เราจะดับไฟยังไงครับอยู่ที่บ้าน ดับยังไงครับ ใช้มือมาหมุนปิดเหมือนผมเนี่ยร้อนไหม ร้อนไหมไม่ผมเนี่ยร้อนไหม แล้วถ้าเป็นพวกเราเราจะดับไฟยังไงมี2วิธีการ2ขั้นตอนที่จะแนะนำพี่ๆ1ครับใช้ผ้าชุบน้ำบิดมันหมาด ผ้าชุบน้ำบิดมันหมาด1คนออกมาครับเดี๋ยวจะให้พี่จะทำดูแล้วเราดูว่า2วิธีนี้อันไหนง่าย แก๊สรั่วเพราะไม่มีโอยะไม่มีโอลิงไม่มีลูกยาง เราเจอไม่ต้องกลัวครับ ผ้าชุบน้ำบินหมาดคุมดับแล้วปิดเบาเชิญครับ
เชิญนะครับเชิญครับ
หนึ่งวิธี วิธีที่สองมาอีกหนึ่งคน
เอาหนึ่งท่านครับเชิญครับ
คุณพี่ผู้ชายใช้ผ้านี้พันมือไปแล้วเอาไปคุมดับพันมือเข้าไป เชิญครับ ง่ายไหมให้พี่เลือกเอาสองอย่าง อีกถังแก๊สเราอยู่ในห้องของลูกค้าลูกบ้านใช่ไหม เอาถังแก๊สไปไว้ในซอกในหลืบในมุมเพื่อความสวยงาม แก๊สจะรั่วออกมาสายมันหลุดออกมา เพราะว่าแก๊สมันมีแรงดันเข็มขัดและสายเห็นไหมเวลาเราผัดเราทอดเรานึ่งเข็มขัดและสายที่มันรัดไว้เนี่ยมันคลายออกมันหลุดออกมาได้ เราปิดวาล์วไม่ได้เราจะทำยังไงดีครับดูนะครับ หลุดออกมาจากหัวเตา
ไปบ้านไปบ้าน
หลุดออกมาจากหัวเตาครับ รั่วอยู่ในห้องอยู่ในพื้นทำไงดีครับ พี่จะทำไงดี
ต้องฟีดเบาครับ
วาล์วปิดไม่ได้วาล์วอยู่ในซอกในหลืบในมุมเราเข้าไปไม่ได้
ให้น้ำดับครับ ให้น้ำดับ
เข้าไปบริเวณปลายสายครับ จับชูไว้ ไม่ต้องสูงมากเดี๋ยวไหม้หลังคาเอาลงมาหน่อยหนึ่ง ตามองมาที่นาฬิกา ดูซิว่าแก๊ส15 กิโลจะใช้ได้กี่ชั่วโมงจับไว้อย่างนั้นแหละ ถ้าว่างอะนะนี่แหละ สะบัดข้อมือคือวิธีแรกดับไหม ดับ เห็นไหมครับหนึ่งแล้วนะหนึ่งวิธีแล้วนะวิธีที่สอง จับปลายสาย มือข้างถนัดลูบมากลางสาย ไม่ต้องสูงมากนะเอาลงมาหน่อยเดี๋ยวไหม้หลังคาย้ำ หักสาย ดับ วิธีที่สาม อมดับ ผมเนี่ยอมไฟมาแล้ว15 ปีดับ จะอมวิธีนี้ผมจะทำให้พี่ดูพี่คิดว่าดับไหมดับไหมพี่รอพอดับไหม พี่รอพอมาทำผมก็ไม่กล้าทำใครจะมาอมไฟโชว์ขนาดนั้นเฮ้ยวิธีที่สามใช้วิธีการอุด นิ้วอุด ดูนะ นิ้วอุด เลื่อนนิ้วขึ้นไปครับ
ไม่ร้อนอ่ะ
ได้จังหวะนิ้วอุดไว้อย่าให้แก๊สมันรั่วไหลมา แรงดันของแก๊สอยู่ประมาณนี้ไม่มีไฟไม่มีความร้อนฉะนั้น ปลอดภัยแน่นอนเลื่อนนิ้วขึ้นมาครับเลื่อนนิ้วขึ้นมามั่นใจเสร็จเรียบร้อย นิ้วหัวแม่มืออุดไป เมื่อวานมีพลาดนะ ผมก็ลุ้นแทบตายพลาดยังไงรู้ไหม เราก็มองดูอยู่ว่าจะพลาดยังไงเลื่อนนิ้วขึ้นไปเรื่อยๆ จังหวะที่จะอุดพลาดไปหน่อยนึงไฟไปเข้าหน้าเข้าตาผู้ ท่านผู้ชมได้ เป็นไงครับตบมือใช่ฮะตบมือครับ ข้อห้ามของการสะบัด เราอย่าใช้ความเคยชินในการสะบัดถ้าสะบัดแบบนี้ ไฟไม่ดับ ต้องจับที่ปลายสายยืดออกไปข้างลำตัว หักข้อมือเล็กน้อยไฟก็ดับลงอ่ะยืนตรงนี้ ถนัดซ้ายใช่ไหมฮะอ่ะสะบัดครับ เป็นไงครับเยี่ยมมากตบมือให้หน่อยครับ แล้ว ผ้าชุ่มน้ำบิดหมาดๆคุมไฟดับได้ ง่ายไหมครับ ง่ายไหมวิธีนี้ง่ายเนาะมือขวาครับ หมุนปิดวาล์วแก๊สหมุนไปทางไหนครับ หมุนไปทางไหน ขวาหรือตามเข็มนาฬิกา1 2 3 4 5เอาหมุนฮะลองหมุนดูเพราะเราจะได้หมุนปิดวาล์วแล้วนะฮะหมุนดูครับหมุน พี่ช่างพี่รปภหมุนดูฮะ หมุนดูครับหมุนดูไอ้หนุ่มๆเอาขึ้นจากวาล์วนิดนึงมันใกล้วาล์วเกินไปครับครับครับผมหมุนหมุนหมุน แก๊สรั่วครับ ง่ายคือปิดวาล์วใช่ไหมล่ะ ด้านข้าง ย่อตัวลง มือยื่นไป หมุนปิดวาล์ว ดึงมือกลับ ผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นการซักซ้อมนะครับเพื่อให้แต่ละอาคารเนี่ยรู้จักวิธีการใช้อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับรอระหว่างเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปช่วยเหลือนะครับซึ่งอยู่ในอาคารเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายน้ำถังดับเพลิงนะครับเราก็จะมาฝึกขั้นตอนนะครับฝึกวิธีการปฏิบัติให้รู้จักวิธีการปฏิบัตินะครับว่าการดับไฟ ระยะขั้นต้นเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่าให้เกิดการลุกลามนะครับฉะนั้นคนที่มีส่วนสำคัญอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆก็คือคนอยู่ในองค์กรนั่นแหละครับอยู่ในอาคารนั่นแหละครับที่จะเป็นคนระงับเหตุเบื้องต้นนะครับนี่ก็คือการฝึกซ้อมครับนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ